น้ำลึกเหมือนกัน <laughs> แล้วถึงแล้ว ครับทุกคนเราก็มาถึง อ่าวเรือใบแล้วนะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาเดินทางแบบ directly มาตรงนี้จริงๆก็น่าจะประมาณ ยี่สิบนาทีได้นะครับ ก็ จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่อยู่ เป็นจุดดำน้ำนะครับ ที่มาแวะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็ก็ก็มีโอกาสได้มาแวะตรงนี้เหมือนกัน นะครับแต่ก็ แต่ก็ไม่ถึงว่ากับทุกทุกคนนะครับ ก็จะเป็นบางคน บรรยากาศดีมากครับ มันจะเป็นแอ่งนะครับ ข้างในนี้จะเป็นแอ่ง นะครับ เดี๋ยวนะผมติดสาย ข้างในนี้จะเป็นแอ่ง เดี๋ยวผมปรับเป็น วาย ดีกว่าอ่า นะครับ เป็นแอ่งน้ำมีน้ำขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ background ก็เป็นภูเขา มีต้นไม้ใหญ่ ทุกคนดูสิครับสวยมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะ pan กล้องช้าๆนะครับแบตจะหมดละนี่ ออกมาด้านนี้ก็จะเป็นชายหาด นะครับมีบรรยากาศของหาดทรายที่เรามาดำน้ำ snorkeling กันได้ เนี่ยครับ อ่า ไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนกก็จะมีนกมีอะไรมา กินปลามาอะไรบ้างครับ บรรยากาศดีนะครับ โอ้ น้ำลึกเหมือนกัน <laughs> น้ำลึก บรรยากาศอันสดใส เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูข้างในเดียวครับ อู้มีนกครับ กินปลา ทุกคนเห็นแล้วนึกถึง บรรยากาศของที่ไหนครับ คุ้นๆไหมฮะ อารมณ์แบบว่าอเมซอนใช่ไหมครับ นี่ ทุกอย่างเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เป็นน้ำจืดที่ไหลมาจากภูเขานะครับ สูงๆนู่นเลยครับ ก็ไหลผ่านพ้นมา ลงไปสู่ทะเลอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แป๊บตรงนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่อุทยาน แต่ก็เป็นจุดที่ เราจ่ายค่าอุทยานเข้ามาแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ นะครับ หมายถึงว่านักท่องเที่ยว ที่มาที่เกาะหลีเป๊ะก็ทุกคนก็ได้จ่ายค่าอุทยานกันหมดแล้วแหละ ตั้งแต่ท่าเรือแล้วแหละ นะครับบรรยากาศ สวยงามมากเลย ดูครับ